สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่มิถุนายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่มิถุนายนครับเลขห้าตัวออกศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปดเลขสามตัวบนออกสี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปดเลขสองตัวบนออกศูนย์ แปดเลขสองตัวล่างออกห้า ห้า ห้า ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่มิถุนายนครับเลขห้าตัวออกศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปดเลขสามตัวบนออกสี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปดเลขสองตัวบนออกศูนย์ แปดเลขสองตัวล่างออกห้า ห้า ห้า ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่มิถุนายนครับเลขห้าตัวออกศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปดเลขสามตัวบนออกสี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปดเลขสองตัวบนออกศูนย์ แปดเลขสองตัวล่างออกห้า ห้า ห้า ห้าฟังอีกครั้งนะครับ